สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้าอยากจะเอาอยากได้แบบไหนบ้างวันนี้ บอกมาเลย
เอาเปิดหูจ้ะเปิดหู
เปิดหู
จ้ะ
แล้วก็มีจอนหน่อยนึงใช่ไหม
จ้ะ
ข้างหลังเอายังไง
ไอ้หัวทุยทุยอ่ะ
ข้างหลังเอาไล่สั้นไปเลยนะให้หัวทุยด้วย
จ้ะเออหัวทุย
แล้วก็อะไรอีกได้อะไรอีก
เออแล้วแต่ช่างเหอะ
โอเคเดี๋ยวคิดให้แล้วกันนะ
เออ
ปีข้างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ข้างนี้ เดี๋ยวถ้าอยากจะตัด over ซิสคมคัดขึ้นไปเลยนะนะครับนี่ ตัวนี้หัวก็แบนอยู่เนี่ย
ตัดหัวแบน
เราก็จะ แบ่งผมมาขึ้นมาสักสองหน้าหวีนะหนึ่งสองนะ เป็นรูป มุมฉากลงนะ นี่ผมจะไล่ขึ้นไปเลย ไล่ให้มันสั้นหน่อย ไล่สั้นขึ้น ไล่มันสั้นๆไปก่อน งานกรรไกร ตัวนี้ก็ไล่สั้นไปเลย เทคนิคก็คือวางกรรไกรที่สันหวีนะกรรไกรเนี่ยวางที่สันหวีเนี่ย มาดูต่อไป สไลด์หวีขึ้นไปเลย รัวๆๆขึ้นไป รัวๆขึ้นไป
สวัสดีค่ะ ถามแล้ว
ตัวนี้ก็ยกขึ้นแล้วตัดเลย เขาบอกให้ควานหัวก็ควานไปเลย หวีช้อนแล้วตัด
ลืมอะไรเลย
แล้วก็
ลืมอะไร
ข้างๆก็ยกขึ้นมาเลยเนี่ยตัดเลย ชั้นที่สาม
โครงการคนละครึ่งเด้อ
ชั้นที่สอง หวีช้อนแล้วตัด
ใช่แล้ว
ให้เน้นให้จอนมันบางแล้วแต่งจอน
โครงการคนละครึ่งใช่ไหม
แต่งจอน
ป๊าก็เพิ่งมา
แล้วก็ ตัด
อะไรคะพี่
อ้อมหู ยกขึ้น พับหูไปข้างหน้าแล้วตัดอ้อมหูเลย ตัดอ้อมหู หวีมาข้างหน้าหวีหาหูเนี่ย เกินตีนผมก็ตัดทิ้ง ไล่ให้สั้นไปก่อน ไล่ขึ้นไปเลย ชั้นที่หนึ่งตัดทิ้ง ชั้นที่สองก็ตัดทิ้งสามก็ตัดทิ้งรัวๆขึ้นไปเลย ด้านข้างก็ยกเลย เก้าสิบองศาชั้นที่สาม ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่หนึ่งเอียงหวีก็ตัดเลย ไล่ไปเลย หวี หวีไปข้างหน้า พับหูมาข้างหลังตัดอ้อมหู ตัดอ้อมหู แล้วก็ตัด พับหู บริเวณท้ายทอยนะครับ จอนใต้จอนไถทิ้งเลยขนอ่อนนะ แต่งให้มันเป็นรูปตัววีก็ได้ อ้อมหู ท้ายทอยไล่ให้สั้น สไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้น เราให้ท้ายทอยมันบางนิดนึง เอาหวีสไลด์ขึ้นไปเลย คว่ำหวีลงเก็บออก ไถทิ้ง ตั้งไว้มีดควานหู ลบขอบมันออก ที่มันเกิน ผมข้างบนนะครับยกเลย เลยสามนิ้วตัดทิ้ง มันยาวมันลกไป แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างคีบมาตัด ทวนเข็มนาฬิกาทีนี้ ทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกามาเลย เชื่อมกับกรอบทรงที่เราไล่โอเวอร์ซิสคมคัดขึ้นมาเนี่ย ข้าง ข้างคีบ เชื่อม คีบตัด ข้างหน้า ตัดไปปลายทิ้งเลย ลกๆ เช็ค ตรวจสอบ ตรวจสอบ เช็ค ยก ยกเช็คแนวนอน พอดีนะความยาวความสั้น
จ้ะ
ทีนี้เรามาทำให้มันบางนะ บริเวณเนี่ย ข้อต่อเนี่ยมันชอบหนาใช่ไหมแล้วก็สับ สับให้มันกลืนกันระหว่างผมขาวกับผมดำอ่ะ ให้มันเทาๆนะ สีก็จะออกเทาดำ กลืนๆนะ ประมาณนี้ แค่นี้ก็สบายแล้วสำหรับคนแก่สว ตัดให้มันเกรียนมากก็ไม่สวย มันดูเป็นผู้ชายไปมันสั้นเกินตัดประมาณนี้พอ deep cutting deep point deep point ดูข้างบนตัด จะเซตเอาวัยรุ่นหรือเซตผู้ใหญ่ป้า
วัยรุ่น
เอาวัยรุ่นเลยเหรอ อืมแสดงว่า เลยจุดมาแล้ว
เอา ก็คนเคยสวยน่ะ
เชี่ย เซตวัยรุ่นให้ นายกโคน ยกโคน ผมจะ ตั้งใจนะ เอาเป็นว่าหลานที่บ้านจำไม่ได้ ว่าใครมาบ้านนะ ไปปลายผมอ่ะดูมันหนาไปใช่ไหม สามารถสไลด์ออกอีกได้ พันปลาสไลด์สไลด์ออก เดินอ้อมศีรษะลูกค้านะ แต่ข้างหลังทุยไม่ต้องไปสับนะสับเฉพาะข้างบนนะ เดี๋ยวทุยหายนะถ้าเราสับออกทุยหายทันทีนะ สับเฉพาะจุดที่มันดูหนาๆ ด้านหลังครับป้า
จ้านั่นแน่
ชอบไหม
ที่ต้องการเลย
โอเค ผมจะ ใส่แว็กฉีดสเปรย์นิดหน่อยนะ
จ้ะ
ใส่แว็กฉีดสเปรย์ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองนะตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทม หาไม่ยาก จับตั้งตั้งขึ้นเลย เอาวัยรุ่นวัยรุ่น ข้างเลย ข้างก็ลูบๆลงหน้าตั้งๆ วีวีใช้วีทันทีวีวีขึ้นมา ประมาณนี้ชอบไหมปะ
จ้ะ
ไม่เหมือนชาวบ้านมาหรอกทรงนี้ แบบเหมือน ยกกระบังหน้า ดูแลง่าย
อืมบางทีฉันก็ชอบเสยๆสบายสบายเออ
ได้หมดจะเสือจะแสกได้หมดใช่ อยากจะตัดผมทรงนี้ก็สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะคิวเริ่มที่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ตัดผม หาย